ในแต่ละวันเราใช้พลังงานไฟฟ้าส่วนใหญ่ไปกับเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรบ้าง ถูกแล้วครับ เครื่องปรับอากาศเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีอัตราการใช้พลังงานไฟฟ้ามากที่สุดเมื่อเทียบกับเครื่องใช้ไฟฟ้าชนิดอื่นๆ รองลงมาก็คือเครื่องทำน้ำร้อน ทั้งในบ้าน ในภาคธุรกิจ และอุตสาหกรรม นอกจากนั้นการใช้พลังงานไฟฟ้าของคนไทยทั้งประเทศยังขยายตัวเพิ่มขึ้น เฉลี่ยปีละ 4-5% PAC มองเห็นปัญหานี้ จึงมุ่งมั่นที่จะลดการใช้พลังงานจากเครื่องใช้ไฟฟ้าทั้งสองประเภทนี้ โดยได้คิดค้นและพัฒนาสุดยอดผลิตภัณฑ์ นวัตกรรมเครื่องทำน้ำร้อนและเครื่องปรับอากาศประหยัดพลังงาน PAC สร้างขึ้นมาเพื่อตอบสนองความต้องการในการใช้พลังงานภายในธุรกิจ อุตสาหกรรม และครัวเรือนให้มีประสิทธิภาพมากที่สุด แต่ใช้พลังงานน้อยที่สุด และนี่คือผลผลิตจากความคิดสร้างสรรค์และนวัตกรรมประหยัดพลังงานจาก PAC เครื่องทำน้ำร้อนจากเครื่องปรับอากาศ PAC Frenergy เครื่องปรับอุณหภูมิสระว่ายน้ำ PAC Pool Temper เครื่องปรับอากาศพลังงานแสงอาทิตย์ PAC Hybrid Solar เครื่องปรับอากาศทำน้ำร้อน PAC Hybrid Plus เครื่องทำน้ำร้อนแบบ heat pump PAC Heat Chloride ผลิตภัณฑ์ของ PAC ได้รับรางวัลการันตีประสิทธิภาพและความเป็นผู้นำในด้านการประหยัดพลังงานมากมาย ทั้งในประเทศและต่างประเทศ เราจึงสามารถสร้างความเชื่อมั่นให้แก่ลูกค้าทั้งในภาคธุรกิจ อุตสาหกรรม และครัวเรือน ด้วยทีมงานคุณภาพและมากประสบการณ์ เราจึงพร้อมที่จะดูแลลูกค้าของเราได้อย่างทั่วถึงทุกภูมิภาค มุ่งมั่นที่จะสร้างเทคโนโลยีที่จะช่วยประหยัดพลังงานไฟฟ้า เพื่อลดต้นทุนธุรกิจ เพิ่มกำไร และเงินเก็บให้กับธุรกิจและครอบครัวของคุณ สร้างความมั่นใจให้กับผู้ใช้ผลิตภัณฑ์ของเรา เราดูแลคุณตลอดอายุการใช้งาน และยังมีบริการติดตั้ง ซ่อมบำรุงจากทีมช่างผู้เชี่ยวชาญ เราพร้อมสร้างคุณภาพชีวิตที่ดี เพื่อตอบโจทย์การใช้พลังงานไฟฟ้าภายในธุรกิจและครัวเรือนได้อย่างครอบคลุม มีประสิทธิภาพ ปลอดภัย และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เราตื่นตัวกับการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ เราจึงพัฒนาไปอย่างไม่หยุดยั้ง เพื่อให้ PAC สามารถก้าวไปพร้อมกับความเปลี่ยนแปลงของโลก วิถีชีวิตของทุกๆคน รวมไปถึงสิ่งแวดล้อม เพื่อให้ทุกชีวิตบนโลกของเราเติบโต และพัฒนาไปอย่างยั่งยืน